โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง mr.เซียงนะเพื่อนๆนะ วันนี้ผมมาอยู่ที่เกม Lucky Neko นะฮะ ผมมีทุนอยู่ประมาณ 2,900 นะ เดี๋ยวจะมาเดิน bet ละ100นะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ไป มา จัดเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไป 1 2 3 4 เฮ้ยเงียบว่ะ มาแล้วหนึ่งลำ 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 มาต่อครับผม เอมาต่อครับผมสวยฮะ โอ้โห อย่างงามนะฮะ อย่างแจ่มครับผม วายมา สวยครับ จังหวะนี้นะฮะ เจเข้ามาข้างหน้า ได้มาอีกหนึ่งฮะ ได้มาอีกหนึ่งทองโอ้โห ทองไม่เข้านะ ไม่ได้ไหลเลยเพื่อนเอ้ย มาลำแรกบวกมาแล้วครับ1,000 กว่าบาทนะเพื่อนนะยังเอาฮะ คลิปนี้ไม่มีสาระนะฮะ มากดเล่นกดให้ดูเฉยๆนะครับ ช่วงนี้แมวมันเกลือนนะครับ ช่วงนี้แมวมันเกลือนนะครับ พอดีเหลืออยู่ 3,000 นะเลยลองเอามาเล่นนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนนะ ปึ๊บอาจจะได้หรือเสียก็ไม่รู้นะฮะแต่จะลงเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะเพื่อน เต็มสวย ซูชิไม่ลงนะฮะ ไปต่อ อุ้ยคูณ6สิครับได้เท่าไหร่ได้มาไปอีก 1,200 โอ้โหกำไรขึ้นมาอยู่ที่ 4,000 แล้วนะฮะคูณ8เข้ามาอีกแมวโอ้โหถ้าแมวทองมาข้างหน้านะ ไม่อยากเอ่ยเลยนะฮะ จังหวะนี้โอ้โหซูชิเต็มหน้ามาสิครับซูชิเต็มหน้าบวก 8,000 ครับผมซูชิเต็มหน้าบวกเข้ามาอีก 8,000 ฮะ 12,000 แล้วตอนนี้โอ้โหโคตรสุดว่ะเฮ้ย ไหนเขาบอกแมวไม่แตกนะฮะ ผมไม่ได้หวังเลยนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้ไม่ได้หวังอะไรเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเล่น <laughs> แต่มันมาว่ะ อย่างสุด <laughs> จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะฮะจะไปต่อไปต่อนะฮะไปต่อ มา มับเขาให้นะฮะมับเขาให้นะครับผม พัดมาต่อว่ะ ไม่ได้ไปต่อนะครับไม่ได้ไปต่อในวันนี้อย่างงามอย่างงามเจสวยวายลงมา เอ้ยเฮ้ยใครบอกมันไม่แตกวะสำหรับแมวผมว่ามันแตกอยู่นะ มันแตกอยู่นะครับวันนี้นะฮะมันแตกอยู่นะครับ ไปกันต่อไหลกันต่อยาวๆครับไปกันต่อไหลกันต่อยาวๆสิครับ ไปกันโอ้โหอยากแมวแตกแบบเต็มๆดูสักรอบนะอยากแมวแบบแมวบึ้มๆมาเต็มหน้าไม่เคยเล่นมาเนี่ยไม่เคยถึงขนาดนั้นเลยนะอย่างมากเนี่ยผมได้กำไร 2-3 พัน 4,000 5,000 6,000 7,000 แค่นั้นเองนะฮะไม่เคยได้เป็นหมื่นเป็นแสนกับเขาเลยนะเพื่อน บึ้ม อันนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะคลิปนี้ไม่ต้องซื้อเริ่มมาเกลือแล้วเริ่มเกลือมาแล้วนะครับเริ่มเกลือมาแล้วเพื่อน เกลือมายาวๆเกลือมายาวๆ10มาข้างหน้าสวยครับจังหวะนี้ มิดทีดี เริ่มแล้วครับเริ่มถดเริ่มถอยแล้วเพื่อนเอ้ย เริ่มถดเริ่มถอยแล้วกำไรอยู่ที่ 11,000 นะ โอ้ย <laughs> หุยอย่านะอย่านะอย่าเล่นกับแมวนะอย่าเล่นกับแมวอย่าเล่นกับแมวเอ๊ะโอ้ยไม่ scatter หรอกเว้ยทำไมไม่วายวะเปลี่ยนวายแทน scatter เลยจังหวะนี้ เบียร์บ้างนะ เบียร์กองมา ไปกันต่อครับ เล่นไปยาวๆเล่นไปยาวๆคิว สวยปึ้ม บึ้ม อะไรโอ้โห หัวเสีย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำคลิป สนุกๆให้ดูกันเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ซื้อไป ซื้อไปซื้อไป เดี๋ยว ขอทดสอบ เอาซื้อสัก100ไป <laughs> ไม่เอานะครับเราจะไม่ซื้อนะสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไม่ซื้อนะ เป็นการกดหลอกเฉยๆนะครับ กดหลอก AI นะเพื่อน บึ้ม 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 ต่อมา ต่อมามันไม่ต่อมันเหนียวจังไดมันคือมีแท้ โอ้ เริ่มถดเริ่มถอยลงมานะครับกำไรครับ เริ่มถดเริ่มถอยลงมาแล้วครับ เริ่มถดเริ่มถอยลงมาแล้วครับเริ่มถดเริ่มถอยลงมาแล้วเริ่มถดเริ่มถอยลงมาแล้ว สวยครับเจมา เจมาเจมามีแต่เนมานะครับอันนี้เจมานะครับ โอ้ย scatter นะพลาดเลยนะครับเหลือ scatter อีกตัวเดียวก็ได้แล้วนะมาขึ้นกลับขึ้นมาอยู่ที่ 13,000 แล้วนะฮะ กลับขึ้นมาอยู่ที่ 13,000 bet 100แตกดีอยู่นะเพื่อนสำหรับเกมแมวนะครับแนะนำเลยนะครับใครที่ชอบเล่นหนักๆก็ไปเล่นเกมแมวดูนะครับส่วนใครที่ เดิน bet เบาๆก็เลี่ยงๆก่อนนะช่วงนี้อุ้ย เลี่ยงๆก่อนนะครับ 16,000 แล้วจ้า เกมแมวเนี่ยถ้าเดิน bet ต่ำๆไม่ค่อยแตกนะเมื่อวาน ผมเสียกับแมวไปเนี่ยประมาณ 2,000 นะผมเล่น bet ละ10เองนะ แต่พอวันนี้นะครับมา มีทุนอยู่ 3,000 นะครับมาเปิด bet ละ100กะว่าจะทุ่มกับมันดูนะฮะผลปรากฏว่า ผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อน สวยครับจังหวะนี้เต็มหน้าจอไปสิจ้าจังหวะนี้เต็มหน้าจอไปสิจ้าจังหวะนี้เต็มหน้าจอไปสิจ้าคิวมั้งนะ Q มาข้างหน้า Q มาข้างหน้าเหมือนรู้เหมือนรู้เหมือนรู้โอ้โห17,000แล้วจ้าวันนี้ขึ้นมาอยู่ที่17,000แล้วจังหวะนี้17,000แล้วกู4ไป40 บาทกูเดินไปแล้ว100ให้กู40ได้กำไรคืนแล้ว ได้ทุนคืนพร้อมกำไร ชอบว่าไหลแบบนี้ไม่ต้องเข้า scatter ก็ได้ไม่ซีเรียสไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าแต่ไหลต่อไม่ต้องเข้าแต่ไหลต่อ ไม่ต้องเข้าแต่ไหลต่อซูชิมาข้างหน้าก็ได้แทน scatter ก็โอ้โห มากูได้ลุ้น scatter แล้วรอบนี้มา ไหมวันนี้มา มามาโอ้โหไม่มานะจ๊ะพลาดไปนะ <laughs> ไปกันต่อครับผมไปกันต่อยาวๆนะกำไรเราขึ้นไปอยู่ที่ 15,000นะครับส่วนรวมเงินต้นก็จะอยู่ที่ 18,000แล้วนะครับไปกันต่อครับคิวมาอย่างงามครับอุ้ยถ้าทองมาข้างหน้านี้เศรษฐีเลยนะ กลัวแล้วแมวเริ่มกลัวแล้วนะจังหวะนี้แมวเริ่มกลัวแล้วเพื่อน แมวเริ่มกลัวแล้วนะครับ Q สวย A สวยโอ้โหวายใหญ่ด้วยวายใหญ่ไปสิครับจังหวะนี้เอ้ยมันแตกดีเกินไปแล้วนะ นี่ไม่ได้ซื้อไม่ได้เข้า free spin ไม่ได้เข้าอะไรเลยนะแต่มันแตกเรื่อยๆมันไหลต่อเนื่องแบบนี้ผมชอบมากเลยนะถ้าเป็นแบบนี้นะ ขอไม่ต้องแตกก็ได้นะครับแต่ถ้าไหลแบบนี้โอ้ยสำราญนะครับ มา19,000แล้วครับปั้นขึ้นไปเรื่อยๆปั้นขึ้นไปเรื่อยๆขอให้ใจเย็นก็พอใจเย็นเป็นที่ตั้งใจเย็นเป็นที่ตั้ง 1,200อยู่ที่ 20,000แล้วอยู่ที่ 20,000แล้วไปกันอีก ไปกันอีกไปกันอีก ไปกันอีก ไปกันสิครับ เฮ้ยมันเอาเรื่องจริงมันแตกจริงๆซูชิมั้งน่ะ พลาดไปหน่อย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพัดมา สู่ปึ้ม อย่างนั้น บึ๊บโอ้ย ก็ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนนะครับก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับได้หรือเสียผมจะลงอย่างเดียวนะผม ไม่ได้ทำคลิปแต่ว่าจะได้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าลองดูคลิปเก่าๆผมนะครับมันมีได้มีเสียนะครับเล่นพวกนี้มันต้องมีเสียอยู่แล้วนะครับเราต้องทำความเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ คิว แต่เดี๋ยวอีกไม่นานผมน่าจะมา stream นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องไว้เด้อมีการแจกเครดิตฟรีด้วยนะครับ เจ มันเริ่มกลัวผมแล้วขออนุญาตดูดบุหรี่ครับผม สำราญแล้วนะวันนี้นะ มีกำไรตั้ง 17,000นะครับเพราะว่าทุนเราพกมาอยู่ที่ 2,900 เนาะ